ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับ ผมจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณเดือนได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอนนิยพันธ์
ก็ที่เดิมเลย มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมตอนนี้
ก็มีแหลมสิงห์ มีวรพล มีสิทธิชัยครับ
กับพวกพี่เพื่อนพี่ในค่ายกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ 24 ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
172
น้ำหนักปล่อยๆ เราตอนนี้
62 63 ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเมาคีนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกัน
ไม่
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
มวยสไตล์
เขาเป็นมวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเมาคี วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เราไป มีอะไรจะแก้ไขอาวุธกันบนเวทีเนาะ ล่าสุดต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
สิทธิศักดิ์ สิงห์มาวิน
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนน
พ่ายแพ้คะแนนไปเนาะ วันนั้นเบียดเบียดกันใช่ป่ะ
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
128 ครับ
128 ก็เวทวันนี้เลย วันนี้ก็ 128 เมื่อเช้ามาเป็นไง ลดเท่าไหร่
ก็เกินปอนด์กว่า
1.4 ป่ะ
ครับ
อันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว ร่างกายไฟต์นี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ ครับ
เอาชนะเอาค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็ 3-4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาตอนนี้หลัก
ก็ 100 บวกครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวอุบลครับ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมนะครับ ผมจะเฮ็ดให้เต็มที่ครับ
อ่ะ เอาแจ้งเกิดด้วยนะ อ่ะ ขอให้โชคดีก่อนครับ